สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องรุ่นพี่ EP 2 เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่แป้งกับออมมาหาเบลที่บ้าน เพราะว่าเบลไม่ได้ไปเรียนมา3วันแล้ว มาถึงแป้งก็ถามเรื่องเอสทันทีว่าจะเอายังไงกันต่อ เบลก็รีบเปิดเฟซของเอสให้ดูว่าเขาไม่ไปเรียน3วันเอสก็ยังไม่เห็นสนใจไม่เห็นโพสต์หาเขาเลย ไม่เจอเขาที่โรงเรียนก็น่าจะหาเขาบ้าง แป้งก็ปลอบว่าเอสอาจจะไม่ได้อัพโพสต์ก็ได้ เพราะว่าเฟซเอสก็ดูร้างๆมานานแล้ว แถมเอสก็ยังไม่ได้เห็นเบลตอนเซ็กซี่เลย ออมก็เอาหนังสือการ์ตูนที่ไปอ่านมาคืนให้เบล เบลก็ยืนยันว่าเขาจะไม่ล้มเลิกการจีบเอสเด็ดขาด อยู่ๆก็พูดขึ้นมาว่าเขาจะไปหัดเตะบอลเหมือนกับเน ไม่รอช้าเบลก็ทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ทะมัดทะแมง ถือลูกบอลหนึ่งลูกพากันเข้ามาในโรงเรียน เข้ามาก็ถือลูกบอลวิ่งวนไปวนมา ไม่รู้ว่าจะเล่นฟุตบอลหรือลิงชิงบอลกันแน่ เอาซะเพื่อนๆนั่งหอบกันเลย เบลก็บอกว่าไม่ต้องเล่นให้เก่งหรอก เอาแค่เล่นเป็นก็พอจะได้ไปขอพวกเอ็ดเล่นด้วยได้ เบลก็พูดปลุกพลังให้เพื่อนลุกขึ้นมาเตะบอลกันต่อ เหนื่อยกับมันจริงๆ วันต่อมาหลังเลิกเรียนเบลกับสหายก็มาพร้อมกับลูกบอลคู่ใจ เดินมากันแบบเท่ๆ เดินมาถึงสนามบอลก็กินแห้วซะแล้ว เพราะว่าไม่เจอเอสเลย เบลก็เลยชวนเพื่อนมาเล่นกันเองรอเอสมา เตะกันเหมือนจะกลัวลูกบอลเจ็บ อยู่ๆออมก็นึกขึ้นมาได้ว่าวันนี้มีแข่งบาสพวกเอสต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆ ไม่รอช้าก็พากันยกโขยงไปที่สนามบาสทันที ไปถึงเอสก็แข่งบาสอยู่จริงๆด้วย เบลก็นั่งมองเอสด้วยสายตาหวานเยิ้มมองไปยิ้มไป ทันใดนั้นเองลูกบาสตัวดีก็ดันลอยเข้ามาที่หน้าเบลจนภาพตัดไป ตัดมาที่ห้องพยาบาลเบลก็โดนหามมานอนที่นี่จนเพิ่งฟื้นขึ้นมา ก็เห็นหน้าตัวเองก็ถึงกับตกใจช้ำเหมือนคนโดนกระทืบมาเลยทำเอาเบลถึงกับเซ็งไปเลย และทั้งหมดก็พากันกลับบ้าน ออกมาจากห้องพยาบาลเพื่อนๆก็คอยประคบประหงมกลัวเบลจะเจ็บ แป้งก็บอกกับเบลว่าตอนที่เบลสลบอยู่เอสมาเยี่ยมด้วยนะ แล้วก็ฝากมาขอโทษเบลด้วย เบลก็ดีใจแล้วก็ถามใหญ่ว่าทำไมเพื่อนไม่ปลุกเขาบ่นเพื่อนเป็นชุดเลย แป้งก็บอกว่าเอสเพิ่งกลับไปก่อนที่เบลจะฟื้นแค่แป๊บเดียวเอง เนเป็นคนชวนเอสกลับบ้าน และตอนนี้เขาก็เริ่มจะไม่ค่อยชอบหน้าเนแล้ว และทั้งหมดก็พากันแยกย้ายกลับบ้านจริงๆ เบลบอกกับเพื่อนว่าเขากลับบ้านเองได้ไม่ต้องไปส่งเขาหรอกเก่งจริงๆ และเบลก็เดินถือลูกบอลกลับบ้านคนเดียว ระหว่างทางก็เดินไปซ้อมเตะบอลไปน่าจะทิ่มเอา เช้าวันต่อมาเอสก็แต่งตัวเตรียมไปเรียน วันนี้เอสใส่ชุดลูกเสือเขาไม่จับมือขวาไปเรียนด้วย เอสเดินออกมาจากห้องก็เจอพ่อกับแม่เขาก็ทำหน้าเซ็งทันที และพ่อกับแม่เขาก็ไม่คุยกันด้วยอีกต่างหาก ต่างคนต่างนั่งกินข้าวกันคนละมุมเลยเหมือนไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน ตัดมาแถวที่โรงเรียน เตวินก็บอกกับเอสว่าเบลมองมาทางนี้ตลอดเลย และเตวินก็เป็นคนนั่งเขินเอง พอเข้ามาในห้องเรียนเอสก็แซวเตวินใหญ่ที่คอยมองเบลตลอดเวลา เตวินก็ถามเอ็ดว่าไม่ไปขอโทษเบลหรอที่ทำให้เบลต้องเข้าห้องพยาบาลเอ็ดก็เลยบอกว่าเขาฝากเพื่อนเบลไปขอโทษแล้วเตวินก็เลยสอนเบลไปหนึ่งชุดบอกว่าให้เอ็ดไปขอโทษเองดีกว่าตาพี่เขาก็ยังช้ำๆอยู่เลยนะแล้วก็ขยันขยอให้เอ็ดไปให้ได้เดี๋ยวเขาจะไปเป็นเพื่อนเองไม่รู้ใครอยากไปกันแน่ถึงเวลาเรียนเตวินก็พูดไม่หยุดบอกให้เอ็ดไปหาเบลไปหาเบลอยู่นั่นพอหลังเลิกเรียนเตวินก็พาเอ็ดมารอเจอเบลจนได้เอ็ดก็มองเตวินด้วยความเอ็นดูบอกเตวินว่าตั้งใจไม่เหมือนตอนเรียนเลยนะเตวินมันก็เถียงอีกว่าตอนเรียนเขาก็ตั้งใจไม่งั้นเกรดเขาจะดีหรอนี่เขาแค่มาเป็นเพื่อนเอ็ดเฉยๆพูดไปทำหน้าไร้ความรู้สึกไปไม่รู้ว่ารถชนจะเจ็บไหมทั้งสองคนก็สอดส่องสายตาหาเบลแต่เบลก็ไม่มาสักทีก็เลยพากันมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวหลังโรงเรียนหวังจะมาดักเบลเพราะบ้านเบลอยู่หลังโรงเรียนเตวินก็สงสัยว่าทำไมเอ็ดถึงรู้ว่าบ้านเบลอยู่หลังโรงเรียนเอ็ดก็บอกว่าเขาเดาเอาพอเตวินได้ยินว่าเอ็ดเดาเท่านั้นแหละก็ถึงกับเซ็งเลยขอกลับบ้านไปเล่นเกมกับน้องก่อนพอเอ็ดส่งเตวินขึ้นรถเสร็จก็กลับเข้ามาในโรงเรียนเจอเนยืนเล่นบอลอยู่คนเดียวเอ็ดก็เลยเข้าไปทักแล้วก็ชวนคุยเอ็ดก็อาสาเตะบอลเป็นเพื่อนรอแม่เนมารับตอนมืดเอ็ดกลับมาที่บ้านป้าแม่บ้านก็เอากล่องของขวัญมาให้เอ็ดบอกว่ามีคนฝากมาให้พอเอ็ดเปิดดูก็เป็นเหรียญรางวัลที่เป็นเหรียญทองกีฬาบาสกับกระดาษที่เขียนภาษาญี่ปุ่นไว้ด้วยเอ็ดก็ถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกเลยว่าใครส่งมาให้กันนะเช้าวันต่อมาเป็นวันหยุดเอ็ดก็มาที่โรงเรียนกับบักพลเพราะว่าต้องมาเตรียมงานโรงเรียนกันพลชวนเอ็ดคุยอะไรเอ็ดก็นั่งเหม่อไม่คุยกับพลเลยจนพลสงสัยว่าเอ็ดเป็นอะไรเอ็ดก็เลยเล่าให้บักพลฟังว่ามีคนส่งของขวัญมาให้เขาด้วยเขาคิดว่าต้องเป็นของเบลแน่ๆเพราะว่ามีเบลคนเดียวที่พยายามจะจีบเขาอยู่ตอนนี้พลก็ตกใจใหญ่ที่รู้ว่าเบลกำลังตามจีบเอ็ดอยู่ถามเอ็ดว่าไม่คิดจะลองคบกับเบลดูหน่อยเหรอเอ็ดก็บอกว่าเขายังเด็กอยู่เลยเด็กน้อยจริงๆอยู่ๆเอ็ดก็บอกกับพลว่าเขาอยากหาวิธีที่จะหนีเบลเพราะไม่อยากให้เบลมาเสียเวลากับเขาแต่พลยังไม่ทันช่วยคิดวิธีหนีเลยแป้งก็ตะโกนมาเรียกให้เอ็ดกับพลมารวมตัวกับเพื่อนๆได้แล้วเอ็ดก็ถึงกับทำหน้าเซ็งเลยตัดมาที่เอ็ดนั่งระบายสีอยู่กับเนอยู่ๆเบลก็เข้ามานั่งด้วยเบลก็ชวนเอ็ดคุยไปเรื่อยถามว่าชอบระบายสีเหรอเอ็ดก็บอกว่าเปล่าแต่เขาไม่มีอะไรทำเบลก็บอกว่าให้ระบายสีอยู่ตรงนี้ด้วยกันนั่นแหละเนก็พูดขึ้นมาว่าเขาหิวน้ำมีน้ำให้กินไหมอากาศมันร้อนและดูเหมือนว่าตอนนี้เนจะหึงเอ็ดเข้าซะแล้วพยายามพูดแขวะเบลว่าสีที่ระบายมันไม่เข้ากันเลยแต่เบลก็ใสๆแบ๊วๆกลับว่าเข้ากันดีนะแล้วเนก็วานให้เบลหยิบสีตรงข้างๆเบลให้หน่อยพอเบลส่งสีให้เนเท่านั้นแหละเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นสีตกหกไปที่พื้นหมดเลยเบลก็โวยวายใหญ่ว่าเนมาปัดมือเขาทำไมเนก็บอกว่าเขาไม่ได้ปัดเบลปล่อยมือจนสีหกเองเนก็บอกทุกคนไปว่าเบลหาว่าเขาปัดกระป๋องสีหกแป้งก็ปกป้องเพื่อนว่าเนอย่ามาใส่ร้ายเพื่อนเขานะเนก็เริ่มขึ้นเสียงว่าเขาไม่ได้ทำจะให้เขายอมรับหรอเว่าแป้งว่าบ้าหรือเปล่าแป้งได้ยินแบบนั้นก็โมโหเข้าไปผลักเนซะตัวปลิวเลยทุกคนก็เลยเข้ามาช่วยห้ามแป้งก็ยืนยันว่าเขาเชื่อเบลเนก็ยืนยันเหมือนกันว่าเขาไม่ได้ทำทันใดนั้นเองเอสที่นั่งอยู่ก็เกิดรำคาญขึ้นมาตะโกนเสียงดังลั่นว่าเดี๋ยวเขาทาทับสีที่6เองทุกคนก็ถึงกับเงียบแล้วก็แยกย้ายกันไปเลยหลังจากเหตุการณ์นั้นเอ็ดก็นั่งอยู่แบบหน้าตาเบื่อโลกมากไม่พูดไม่คุยไม่สบตากับเบลเลยพอถึงเวลากลับบ้านเบลก็บอกเพื่อนๆว่าตอนเอ็ดกลับไม่ลาเขาเลยหน้าก็ยังไม่มองอีกต่างหากแป้งก็ปลอบเบลไม่ให้เบลคิดมากพวกเขาอยู่ข้างเบลอยู่แล้วถ้าไม่โอเคให้รีบบอกพวกเขาเลยเบลก็เลยขอตัวกลับบ้านก่อนทันทีเบลเดินกลับบ้านคนเดียวแบบเหงาๆจากแม่เสือเป็นลูกแมวซะแล้วเดินฟังเพลงไปเรื่อยๆอย่างกับนางเอก MV กลางดึกระหว่างที่เบลกำลังนอนอยู่ก็มีไลน์เข้ามาแป้งส่งรูปรูปหนึ่งมาให้เบลดูเป็นรูปที่เขาแอบถ่ายไว้ตอนที่เอ็ดก้มหน้าเข้ามาใกล้ๆหน้าเบลในห้องพยาบาลทำเอาเบลเขินบิดผ้าห่มแทบขาดแล้วก็กลับมายิ้มได้อีกครั้งเลยแถมยังบอกอีกว่าพรุ่งนี้จะไปซื้อลูกบาสมาเพิ่มแล้วเหนื่อยกับมันจริงๆและเบลก็ทำการอัพรูปนั้นลง Facebook แล้วก็ใส่แคปชั่นเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็แปลเป็นไทยว่าฝันดีไม่กี่วิก็มีคนมากดไลค์1คนเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะถ้าใครอยากดูช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ 1,000 ไลค์เราจะรีบทำให้ดูจบลงไปแล้วสำหรับรุ่นพี่ตอนที่2เป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย